จะลองให้ดูก่อนนะครับ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ สิบเอ็ดครับ อ่า นี่ก็แดกต่ำเอี่ยวกับต่ำสามได้นะครับ เขย่าไงให้กินต่ำเอี่ยวกับต่ำสามครับ อ่า ฮะ ห้าสองสองนี่ก็กินต่ำเอี่ยวกับต่ำสามนะครับ อ่า สิบเอ็ด สี่สี่สาม ห้าสองสองครับ อ่า ดูครับ อ่า อย่างนี้ซวยครับ อย่างนี้ซวยครับ อย่างนี้โดนพะโล้ครับ อ่า กินมาสองเปิดครับ เสียเปิดเลย สิบเอ็ดครับ อ่า สิบเอ็ดสองเปิดนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่น้ำหนักการเขย่าครับ สิบเอ็ดอีกครับ สิบเอ็ดอีกครับ อ่า นี่ stream สดนะครับ คนดูอยู่หนึ่งคนครับ อ่า หกห้าสองครับ อ่า เสาคุณภาพดีเนี่ยมันก็หากินเอาได้ครับ เชื่อผม เพราะว่าการดิดเนื้อเสาเป็นธรรมชาติครับ แหมเสียงนี้ทึบนะครับ ถ้าทึบนี้ก็ต้องเต็งเอี่ยวกับเต็งสองนะครับ อ่า ตามเสียงนะครับ อ่า หกห้าสองครับ เพราะเสียงมันทึบนะครับ อ่า ต้องบอกก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะปิดพัดลมก่อนนะครับ วันนี้มีคนดูอยู่นะครับ ก็จะมาลองให้ดูนะครับ อันนี้เสียงใสนะครับ ตามเสียงนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเสียงอย่างนี้มาก็ต้องอยู่ที่กั๊กต่ำห้าไว้ก่อนนะครับ ห้าต่ำ อ่า ห้าต่ำเต็งห้า อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาหกสองสองครับ กั๊กต่ำห้าก็ยก แต่ถ้าเต็งห้าโดนแดก เสียงมันใสครับ หกหกสามครับ เสาชุดนี้ออกดีนะครับ คือเราขายหมดนะครับ เราไม่เก็บไว้ให้ใครเลยนะครับ อ่า ถ้าสั่งมาเราขายหมด อ่า อ่า ทึบอีกแล้วครับ ชอบลูกสองครับ แล้วแต่ดวงนะ อ่า แล้วแต่ดวง อ่า มาจริงๆครับ สี่สามสองครับ อ่า เราก็ชอบลูกสองครับ แล้วแต่ดวง เดี๋ยวจะยกลูกหกนะ ไม่รู้จะมาหรือเปล่าครับ เอ็นสี่ห้าองศาครับ อ่า ดูได้มาป่ะครับ ลูกหกครับ อ่า เป็นสิบเอ็ดครับ ห้าสามสามครับ ผมก็ไม่ได้ค่อยเขย่านานนะครับ อ่า ดูครับ สิบเอ็ดครับ หกสามสอง อันนี้มัน stream สดนะครับ อ่า ผมไม่ได้อัด ไม่มีการอัดวิดีโอนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ใครเข้ามาดูว่า สามสามสองครับ อ่านี้ผมเขย่าแล้วกดฝาไปด้วยครับ เป็นการซับเสียง ซับเสียงอุปกรณ์ไฮโลครับ ห้าเอี่ยวเอี่ยวครับ สองสามสี่ ก็ออกทุกหน้านะครับ หกห้าห้า ฮัลโหล อืม แพ้ไปตัวนะครับ กักสี่กับสามครับ ชอบสี่กับสามนะตอนเนี้ย อ่า ห้าสามสอง อ่า มันแพ้ไปลูกนะครับ อือหือ แต่นี้เสียงทึบครับ ชอบลูกสองครับ อ่ะ วัดกันไป โอ้โห พะโล้เลยครับ สองสองสาม อ่า ดูครับ ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิดนะ ฟังตามเสียง อ่า ตอนนี้เสียงมันดังกิ๊บครับ อ่า กิ๊บ แล้วก็มาดีรัวกลางครับ ชอบสี่กับสาม กักสี่สามครับ กักสี่กับสามครับ อ่า สองตัวมาตัวไหม เอาโหลนเลยครับตอนนี้ อ่า หลุดครับ หลุด หลุดก็หลุดนะ เพราะมันฟังตามเสียงครับ ไม่ได้มีอุปกรณ์โกงใดๆทั้งสิ้น แล้วแต่หูครับ เนี่ย เสียงนี้ก็ต้องกักต่ำห้าไว้ก่อนครับ กันตาย อ่า กักต่ำห้า ห้าสี่เอี่ยวครับ พอดี พะโล้ อืม มีฟังตามเสียงมันก็มีผิดได้ถูกมั่งได้ครับ โอ้โห เหมือน เหมือนสี่ไม่ไปครับ อ่ะ เต็งสี่ กักต่ำสี่ อ่า ไปไป นึกว่าไม่ไปครับ สี่ห้าหกครับนี่พะโล้ อ่าเดี๋ยวจะโยนลูกเต๋ามาข้างหลังนะมันเขย่าไงก็ได้ครับเพราะมันวัดดวง ใส่นี้ก็ต้องอยู่กักต่ำห้าไว้ก่อนครับตามเสียง ห้าสามสองกินเต็มอีกครับอ่า ฝากไว้ด้วยครับเพราะว่าการเขย่าการตามฟังตามเสียงครับของของพี่กำธรนะครับของพี่กำธร ฟังตามเสียงแบบระบุตัวคือระบุตัวระบุเสียงแทงครับ เพราะว่าลูกเต๋าของเรามันไม่ใช่เต๋าทึบใสนะครับถ้าทึบใสมันไปเล่นไม่ได้ครับแล้วพวกนั้นจะรู้ครับแต่นี้คือมันอยู่ที่ประสบการณ์ของหูครับแล้วก็ฟังเสียงเขย่าครับอ่าการสังเกตของลูกก็มีการสังเกตด้วยครับว่าไม่ว่าจะเป็น เอี่ยเอี่ยวตาลึกเอี่ยวตาตื้นอ่าสองตาชิดหรือสองตาห่างครับการเจาะหลุมเต๋าครับหลุมห่าง อ่าหลุมห่างหรือหลุมไม่ห่างดูสี่ครับสี่ตาลึกสี่ตาตื้นครับอ่าบางบางสี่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 เนี่ยบางครั้งมันก็จะมีตาลึกอ่าตาหลุมลึกหลุมเล็กครับแล้วแต่นะครับการผลิตแต่ละรุ่นของลูกเต๋าไม่เหมือนกันนะครับ อ่าจะบอกบอกไว้ให้ครับเป็นวิทยาทานนะครับ อ่า ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่สั่ง อุปกรณ์จากเราครับ มีทุกอย่างนะครับบอกไว้ก่อนนะครับสั่งจากพี่กำธรได้ของแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่เคยมีประวัติเสีย เรื่องการสั่งส่งของนะครับบอกได้เลยครับเพราะว่าเราส่งของนะครับมีไปรษณีย์ครับของไปรษณีย์ไทยนะครับเราบอกได้เลยครับเรามีไปรษณีย์ไทยครับแล้วก็สองเรามีหลักฐานการการส่งของให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับไม่รู้จะเก็บไว้ไหมครับน่าจะเก็บไว้นะครับ อ่าแต่ส่งของเราก็จะไม่บอกนะว่าเราส่งไปให้ลูกค้าที่ที่ไหนนะครับเราก็ อ่ามันเป็นความลับของลูกค้านะครับผมก็ไม่ค่อยพูดนะครับผมบอกได้เลยครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับนี่อ่าจะให้ดูครับนี่ไปรษณีย์เนี่ยอย่างนี้ครับเนี่ยเนี่ยจะเป็นไปรษณีย์ครับ อ่าเวลาเราส่งของมีไปรษณีย์ให้ครับและมีกล่องไปรษณีย์ครับ จะเขียนตาไปรษณีย์ครับติดแน่นอนครับ ส่งของจากไปรษณีย์ไทยเราไม่เคยมีปัญหานะครับเราบอกไว้ก่อนนะครับได้รับของแน่นอนชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ อ่าของเบอร์ของผมก็เบอร์ใน YouTube เนี่ยครับอ่า อุปกรณ์มีแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ไม่กลัวครับ อ่าแต่ถ้าอุปกรณ์ที่ราคาหลักสูงนะครับตอนนี้ก็จะ สูงถึงอ่า ห้าพันขึ้นไปนะครับก็เราก็จะส่งบางครั้งเราจะส่งไปรษณีย์ตีรับประกันนะครับเพื่อการของสูญหายครับแต่ส่วนมากจะไม่สูญหายนะครับเพราะว่าเวลาไปรษณีย์เราไปชั่งของนะจะเล่าให้ฟังว่าเวลาเราชั่งของปุ๊บเนี่ยน้ำหนักไปรษณีย์มันจะมีน้ำหนักกับกล่องเนี่ยรวมอยู่ใน ในใบที่ให้ดูเมื่อกี้นะครับเป๊ะครับอ่าและการส่งเขาก็ไม่เกินวันสองวันแล้วครับไปรษณีย์ไทย เดี๋ยวนี้เขาก็ดีขึ้นเยอะนะฮะ อ่าอย่าลืมนะครับอยู่บ้านล้างมือใส่แมสนะครับโควิดเข้าได้สามทางครับทางตาน้อยครับจมูกคือลมหายใจปากนี่คือ การซื้อของซื้ออะไรครับ อย่ามาไอ้นี่ครับ ก็ล้างไม้ล้างมือครับ ด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ อ่าผมก็ปลอดภัยในในระยะนึงครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการไปเล่นการพนันไฮโลในสถานที่ที่มีคนในนี่ครับ เราไม่รู้ว่าว่ามีผู้ติดเชื้อหรือเปล่านะครับ ก็เป็นอันตรายครับ เพราะว่าถ้าคุณไปนะครับ มันก็จะไม่มีเตียงครับ ตอนนี้ผมบอกให้ก็สมุนไพรหกชนิดนะครับที่กำธรลงไว้ให้นะครับ ก็ช่วยแชร์ต่อนะครับ เพื่อเป็นบุญนะครับ บุญกุศลนะครับหกชนิดนะต้มรวมกันหมดล้างให้สะอาดนะครับ ต้มรวมกันหมดนะครับ อาจจะมีขิง ขิงกระชายขาวครับ อ่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงข่าครับ สมุนไพรหกชนิดนี้ครับ ขิงขิงก็ขิงแก่นะครับ กระชายก็กระชายขาวล้างให้สะอาดนะ ขิงก็ปั่นก่อนก็ได้ครับ กระชาย ถ้าไม่ปั่นก็ทุบครับ ทุบครับ หรือหั่นเป็นฝอยครับ ต้มเอาแต่น้ำนะครับ แล้วก็ต้มให้ร้อนเลยครับ อ่า ขิงครึ่งโล กระชายขาวครึ่งโล อ่า ไอ ตะไคร้ ตะไคร้ครับ สิบ สิบห้าแท่งก็ได้ครับ อ่า หอมแดงก็สิบ สิบ สิบหัว สิบห้าหัว หอมแดงครับ แต่ต้องหอมแดงเอามาล้างก่อนนะครับ เพราะว่าหอมแดงเวลาเราปอกมาบางครั้งมันมีเชื้อราสีดำๆนะครับ ต้องล้างให้สะอาดก่อนนะครับ อ่า วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ อ่า เอฟ ซี ที่มาดูมีสองคนนะครับ อันนี้ผมก็เป็นคนตรงไปตรงมานะครับ อ่า บอกไว้ก่อนเลยนะครับ อ่า อ่า เรา อยู่ตรงนี้มานะครับ ไม่เคยปิดบังใบหน้าครับ บอกได้เลยครับ เพราะหนึ่งนะครับ ผมบูชาปู่ฤาษีครับ เลี้ยงรักยม ไม่เคยมีประวัติเสียนะครับ และผมมีประวัติเสียนะครับ อ่า แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า กล่องจับงานโกงนะครับ อ่า เอา เอาไปจับอะไรได้ไหมครับ ก็เอาไปจับงานโกงครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิด อ่า สกิดหน้าเดียว สกิดตัดไฟ จานคำนวณ อ่า ไปจับจานคำนวณ จับน้ำยารังสีครับ ชนิดหลอด หลอดใหญ่นะครับ อ่า หลอดจิ้งหรีดจับไม่ได้นะครับ เพราะบอกให้ว่าหลอดจิ้งหรีดจะขึ้นน้ำยามันต่ำครับ ต้องบอกก่อนนะครับ อ่า ได้ไปเจอจานคำนวณนะครับ อ่า ได้เลยครับ อ่า แต่ต้องคนเคยเล่นนิดนึงนะครับ เพราะว่า เขาเล่นนิดนึงอะ ชัวร์ครับ อ่า ขอขอบคุณนะครับ อ่า ที่มาสั่งซื้ออุปกรณ์จากทางเราครับ อ่า ชัวร์แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ อะไรไม่ชัวร์เราพี่กำธรไม่ขายนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ อ่า วันนี้ก็ไปแล้วครับ อ่า โชคดีครับ ปลอดภัยจากโควิดนะครับ อ่า วันนี้บ๊ายบาย